นิทานเรื่องน้ำผู้กล้า ในหมู่บ้านเล็กๆใต้ภูเขา มีเด็กชายชื่อว่า น้ำ เขาเป็นเด็กตัวเล็กแต่ใจใหญ่ ชอบช่วยเหลือเพื่อนและไม่กลัวอะไร วันหนึ่งขณะเล่นในสวน เสียงเพื่อนร้องไห้ดังขึ้น ช่วยด้วย ลูกบอลของเราตกลงไปในพงหญ้า เพื่อนยืนมองด้วยความกลัว เพราะพงหญ้านั้นเคยมีงูโผล่ ไม่มีใครกล้าเข้าไป นอกจาก น้ำ น้ำสูดหายใจลึกๆแล้วพูดว่า อย่ากลัวนะเราจะระวังให้ดี เขาหยิบไม้ยาวๆค่อยๆแหวกพงหญ้า เดินเข้าไปช้าๆพร้อมมองรอบตัว ในที่สุดเขาก็หยิบลูกบอลขึ้นมาได้ ได้แล้ว น้ำร้องพร้อมยิ้มกว้าง เพื่อนๆวิ่งเข้ามากอดน้ำ ขอบใจนะน้ำ นายเก่งมากเลย หลังจากวันนั้น ทุกคนต่างยกให้ปุ๊กเป็นฮีโร่ตัวน้อยของหมู่บ้าน ข้อคิดจากนิทาน ความกล้าหาญไม่ใช่การไม่กลัวแต่คือการทำสิ่งที่ถูกต้องแม้จะรู้สึกกลัว